สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดซุผู้ซุคนสบายดีตอนเที่ยงจ้า มื้อนี้เราสิมาแกงหน่อไม้อีกแล้วนะทุกคน
ปลาแหลงกระชวนมึงว่าเสียเท่ามาลาบซะ
ป้ามักฮอยย่างเลยในตู้นี่ ลาบบ่มื้อแลง
อู้หากินห้องสินอน
จั่งซี้ล่ะพี่น้องหน้าแล้งนะบ่แกงหน่อไม้ก็ลาบเทาอืม
ตลาดเช้ากับตับมะฮุ่ง
บ่ลาบเทาก็ตำบักหุ่ง หั้นก็แกงไปหว่างสี่ห้ามื้อนี่ก็แกงอีกแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้นะหมู่สวรรค์เอามาสู่แกงนางหามาแต่เรือนนางพู้นล่ะ
นวล
แต่นางอยากกินฝีมือแม่ลุนน่ะก็เลยให้แม่ลุนแกงจ้ามื้อนี้ เอาแซ่บๆเด้อแม่ อันนี้คือลวกปลาแดกใส่
ลวกปลาแดกปลาแดกมันตอนเลย
โอ้ โอ้ยเจ๊ดังจังวะ
เตดังกะบ่อยากนัวบ่ได้ต้มมันน้ำมันนะใส่เด้ต้มน้ำชาใส่
ต้มใบ น้ำใบกระถินนั่นน่ะลุง
เอาใบคันถินบ่
น้ำใบกระถินกันนัวคือกัน
เอา
ต้มพลังใบใช่
บอก
อีแม่นะต้มโออิชิใส่ แกงหน่อไม้เที่ยงนะจ๊ะ แต่ว่าบ่ได้อันนั้นซ้ำ อันนี้คือหมักบวบ แกงใส่บวบ แต่ว่าหน้าแล้งแล้วมันก็สิอึดแต่ว่า ของอีแม่ที่เลาปลูกอะมันกำลังเป็นแล้วพี่น้อง
นะใกล้จะได้ใส่ทงอีกแล้วแหละ
มีวี่แววกำลังเห็นเริ่มเป็นดอกนะ
บักทั่วก็ว่าจะเลิกให้ง่วงกินไปเห็นหลายพักขึ้นเลย
อ๋อ
ว่าหันน่ะสี่พักหาพักบัดเออคือยังได้ต่ำอยู่บัดจง
ของทั่ว นั่นนั่นของโพนในสวนนะ
บ่เลยแต่พ่อที่ชวนเลือดแต่หมากงัวละช่องเสื้อเล่มเลยอีคุณนะ
อันนี้เนี่ย
แล้วก็หดเอาหมากมันเลย
เฮาไปเห็นเฮาลงมาเห็นมือนะเฮาไล่งัวมา
ปลูกหมักถั่วไว้อยู่สวนอ้อย
อืมเอาว่า
งัวก็เลยเข้าไปกินหมักถั่วพี่น้อง
งัวเนาะเฮาบอก
เพราะว่าแนวซอดเอาออกเนาะ
งัวใส่เนาะ เขา
มันหูว่าบ่เสียไพ่อีนี่มันหูจัก
มันน่ะโลมันน่ะลอยได้บ่
ไพ่เยอะมันบ่กัดหมามันกินแต่ใบมัน
แล้วก็รอสักครู่ ท่าหม้อพด
อ่าจนเอากระพดดง
เอาว่า อายุมันบ่ผิดกับ
ๆบ่มันบ่แม่นอีญออีคุณบ่ผิด
มันลูกไม่ใหญ่เหรอ
อืมคันอีญอ
กำลังพด อกๆหอมบักคักเลย ใส่ผักขะแยงลงไปเลยพี่น้อง คนดูแม่ ฝีมือแม่อร่อยที่สุด
ต้มกระดูกพร้อม
คุณ ใส่เนื้อเปื่อยลงไปด้วยนะคะ อีแม่เอามาแต่งานบุญเขาเจ้า
อร่อยเวอร์ ไปแล้วได้พอเลย เต็มหม้อคือเก่าบ่
อันนั้นเพชรเก้าบ่ก็เราไปลงป๊อกมัน
โดจะปะเลีย
คือจั่งว่าเออ
ตั้งเพชรที่เก้าติ แล้วตัวเก่าหรือเปล่า
เอื้อยตอนน้ำมันแรงอย่างกิน
สาวแสงอะมักเป็นชีวิตจิตใจเลยแหละแกงหน่อไม้เนี่ยแต่ว่าต้องมื้อแลงซะ จงไว้ให้นาง
บ่จะคนเนาะ
ปกติก็บางเทื่อก็ตอนบ่ายขึ้นไปส่งให้
บ่จะคนเขาเบื่อไปได้
คือจั่งว่าตอนนั้นนะตอนบ่หลายปานใดก็เลย บ่ได้ตำหลาย
เดินมา
เอาคนลวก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 
ไผมา
ตามมันบุไปกินน้ำบอกน้ำพอไป พอไปที่ขึ้นอยากของแกงมากนะ
ไผก็มักพี่น้องเนาะ <laughs> ลุงเลิน
ปรวยแม่นยังอยู่สวนผมบอก
ฮ้อนนะแม่ พู
เดี๋ยวใส่เต็มมาหอดน้ำเย็น
นั่นแหละกินอยู่หันแล้วสุด
นี่แกงหน่อไม้เที่ยงจ้าเป็นตาแซ่บบักคักพี่น้องพุ่น มาเด้อกินแกงหน่อไม้
คือบ่โทร
เลย
ถ้าฝนเที่ยวบอก
มาเด้อกินข้าวจ้ากินข้าวเที่ยง
มามามา
บอก
แกงหน่อไม้
ข้าวแกงหน่อไม้แซ่บๆพี่น้อง
ลุงเลินพร้อมครอบครัวเจ๊แล่สายเดี่ยวนะคะอันน่ะ
มามาพี่น้องมา
อันน่ะเสี่ยวสวรรค์เอง
สมพักเสียนก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
จ้า
สมพักเสียนขาดบ่ได้พี่น้อง
ยังงาดทาง
มื้อนี้มีเท่านี้นะจ๊ะ
เต็มกระซ้ำของใหญ่พี่น้อง
สดเห็นเบิดนะลุง
รุ่นเบิ่งดู
เบ็ดตัวนี้จ้ะวะ
มันสิเบิดหรือบ่เบิด คนหกคนกินนี่
เบิดบ่เบิดเบิดบ่เบิดเบิด
แค่มันบ่ฮอดนี่หานาที
เนาะ
ลองดู
คำมันฮอดนะหกนาทีบ่
มีแต่ผู้หุ่นใหญ่ๆกินคือสิเบิดพี่ดอกพี่น้อง
หืม
หลายอยู่แล้ว
สดวับสดวับ
มันบ่ฮอดเขาเลยบ่อันนี้ข้างหัวข้างยัง
ฮอดเนาะ บวบแห้งกินก็บ่ได้ช่วงนี้บวบมันฮอด
ลวกปากเข้าไปมันยังแซ่บ
น่ะ
ใครอยู่ดอกกินกับลมได้ยินบ่เสียงลมนะพี่น้องให้ลมธรรมชาติเป่าให้
กินน่าจะเย็น
อืมเพิ่มแบบ
อีแมงอยู่ในครัว
เท่าแล้วกินแกงหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้อง
มันบ่เป็นตะกิน
เพราะว่ามันสิเบิดเลยเด้
อืม
เบิดหน่อไม้สดแล้วก็นั่นก็เบิดหน่อไม้สดแล้วก็บ่มี แกงหน่อไม้ทงบัด
ไหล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 
ผูกอย่างใช่ไว้วัน
มันบ่อยู่
เกลือคือต้มจุ่มน้ำได้ หรือว่า ตะเทิงมาทางใต้มันไม่เออ
วังกี้นี่เอิ้นกันกินข้าวพี่น้อง
เสียงดังอยู่แล้วพี่น้อง
กินไปยังมึงจ้ะ
ก็ได้อยู่ได้กินแล้วนี่แหละ
เอ้ย
ดีนะ
อยู่เสียงหนึ่งก็ได้ยินเบิดที่เสียง
เอาโอเค
อืม
ก็คือดินข้างทางทางนี้เนี่ยเป็นของอีแม่เฒ่าเบิดลูกหลานมาอยู่เต็มเบิดมีแต่ตระกูลเดียวเวลาเอิ้นกินข้าวนะ ชาวบ้านเขาจนอยากฮ้ายบ่เอิ้นเขา
บ่ใช่โทรศัพท์พี่น้อง
บ่เอิ้นเขามานำเนาะลุง
กินเพื่อนเราก็กินหายหมู่
เอ้า
ยืนยืนอยู่เสียงกองก้นห้องเสียงดังกว่านั้นเลยเนาะ
สาเหตุที่อยากฮ้ายก็บ่เอิ้นเขาเจ้า
มีน้ำเย็นอยู่กัน
บ่มีค่ะ
บ่ได้ เข็มนาว
เป็นอะไรเสร็จบ่
แซ่บแซ่บ
ตักตักตักเธอมันเฮ้ย
เอามา
เจ้าแต่เมื่อคืนเลยนี่
อันนี้นะ
หิวข้าวกันเนาะก็เลยจ้ำซื้อมาเลย
ตักเอาหน่อย
เจียวเนาะ
ยังบ่ได้ลายนะ
จะบอกบอก
มันเป็นเจียวบองชิมบ่ลุง
อ๋อ
คือว่าจะใส่ดิบในบุกเลย
อืม เดี๋ยววันที่
เขาคิดว่าเขาเห็นเป็นอยู่
โอ้ย
กูว่าต้องใส่ปลาแดกมันถึงแซ่บมันมันกิน
มันก็เละหมอมันคนละสูตร
ต่ำไม่ขมัก
อย่าใส่ปลาแดกมันเลยบ่แซ่บ
สูก็ยากแล้วยังใส่ปลาแดก
บางคนก็มาเฮ็ดแจ่วบองปลาแดกบางอันนี้ร้อนเฮ็ดแจ่วบองชี
เจียวบองนาง
ที่ตัวกัน
อืม
บ่หมายถึงว่าเราเห็ดบองนางบองกิน
อืม
อันนี้บ่ใช่น้ำใส่
แซ่บบ่ได้ของเรา
ใส่จิต
ใส่หยังที่แซ่บมันเปื่อย
อืมเป็นอะไรแซ่บอยู่ ชมใจไหม
ใช่ไหม
นางน่ะมาแต่บ้านห้วยม่วงพุ่นนะหาหน่อไม้มาแกงพี่น้องอยากให้แม่สวรรค์แกงให้กิน
แต่บ่มีหมูบ่
หลายคนพี่น้องมันยังแซ่บ
กินผู้เดียวผมไปได้กินได้กันใหม่
มันหมูกิน
อืม
บ่แซ่บบ่หยังเนาะ
โอ้ยถ้วยหนึ่งกับตัวเองโชดตอนเก้าอยู่ค่ะ
หลายคนก็แค่นี้
เพียไปเพียมาปิ่นไปปิ่นมา
อืม เพี่ยตอนนั้นก็ตัวเองเอาคือเก่า
อันนี้เล่นใช่ทั้งทั้งตอนน่ะบ่ทันลงทำหมู่ออกไปแล้วซ้อมไปลำลัง
บอกค่ะกันนะ
มันหลายคนเนาะมันคือกันกินเลย
อืม
ไม่เหลือเนาะ
หย่อนออกแห้งใหญ่ไว้ประกาศมันหย่อนมันห่างนะ
อืม
กูเมื่อคืนนี่บ่ได้ลอยกระทงบ่
มันบ่งำกัน
อืม ลูกก็บอกไปนะคนบอกตายว่ามึงก็ว่าแซ่ๆอยู่ตั้งนี้เลย
เออบอกจ่ายเก็บบ่ละเงินล่ะ
เรียบร้อย
จันทร์เนาะ
อืม
โอ้
มันเก่ามันได้เอารถแหละ
<laughs>
ไม่เช้าเลยแต่คืนนี่ผม
กระทงน่ะไปบ่ทันได้ฮอดพังพี่น้อง
ไม่เช้าเลยเอาแล้ว
เอาไม้กอเอาโลด
อืม
หมดพังไว้ไว้
น้ำบ่ไหลแค่
โอ้ยมันก็ไหลอยู่ไหนคงลมเนาะ
มันก็ไหลอยู่
ลมเนาะลมพัดไป
อืม
กูน่ะถือกันอะไร
มาแหวนให้บักเตี้ยแล้วก็สวย
กินคำเดียวกัน
อืม
ไม่ใช่ยังเสีย
มันเอาก็มา
นี่นะ
น่ากินอยู่บอกทุเรียนมัน
จักซองกับบุงกระตามันอยากได้เขาได้หัวข้าหัวคิงหัวหวานไผ่คุบมันเบิดแถวเข่งนะ
อืม
อืมลองตายเนาะ
แบบ
มีหมด
แบบอีทอด
บอกเขาสิว่าระยันโมกินได้ง่ายหมองแล้วตัวเองปลูกไว้อยู่เฮิงหนนะ
เออแบบอีทอด
มาสอนคือกัน
บ่เลย
บ่ต้น เอาต้นมาไข่
บ่เฮาอยู่อันอันชวนกุหลาบแห่งลายเนาะก่อข้าฮะนะ ลำห้องงามเลยแหละ ไปมาอยู่น้ำลังซ้ำสิคิด เบอร์ปลูก
มาเด้อมาเด้อยาย
มาแล้ว
บนเพียงคาย
รวย
มันก็เสียมากมันนัก
คนหิวเขา
อืมความที่
มามาลังกินหมูส่ง
ก็เดี๋ยวบ่ทันออกไปสวน
อยู่บ้านเฮาอะ
ให้กู
มันมันบ่มีเลยมันบ่หลายแนวแนวปลูก
ง่ายเลยเฮ้ย เอาตัวเองพอบได้ปลูกไว้แน่เฮ้ยมาพยายามบ่ได้กินเนาะ
มันปลูก
มาปะ
คันบ่เอามาก็
ฮุบมา
อืม
ห้อย ก็ขอหมู่
อืม
อันนี้ก็แน่ตากแห้งไว้หรือว่าเฮ็ด
ไปทางนั้น
มาแล้วค่ะลูกสาวกก
ลูกเบิกเหงา
เฮ็ดแนวบ่องไว้
ของคุณยาย
อืมนับไปแล้ว
นับแล้ว
เลื่อน
เขาขึ้นไปข้างนี้ป่ะ
อืม
พอ
ไม่ได้บุญมาหลังไหน
เห็นเบิดทุกคนเห็นกล้องกับกล้องเบิด
เห็นอยู่ค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
โอเคค่ะ
เอาลงเอาไว้
ข้างหน้า
ลุงขับเด้อจ้า จังสี่พี่น้องไม่อยู่ไม่กินก็เอิ่นกันมากินตัวละ
บวกมันกินบ่ได้มันรั่ว
นี่แหละ
แน่กันได้ว่าสูง
สอก สอกถือ
เจ้าจะกบมาได้มาเป็นแต่ก็มาแล่นเลาะบ่ไม่จับ
กินคนรุ่ม
โอ้ยมาเป็นได้กบไม่มาเป็น
ก็เอาเอาบ่วงมาอีกไงน่ะ ทางจาน
จังแก้ว
ที่ขอแล้วเช้าบอก
เขา
ต้มน้อง
หมดแล้วเผาเขาอ่ะเอาลุง
บุญบางกอก
มันเห็นอยู่
ได้หรอก
สบายดีพี่
เห็นแค้นก็เอา
เห็นแต่แค้นเก่า
เออเนี่ยพอจนจุก
มันจะเลยเบิดทุกคน
เอามันมา
อืม
ยัง
กินแล้ว บุญว่า
เหลือไผ่อีก รวยเลินลุนบุญเหลือแต่บ่อนจ้า
เขาเห็นเงินทานเขา
บอลยังนอนบ่ทันตื่นเนาะ
มาเงิน
มาเฮ็ด หมักมันผ่านก่อนนะ
ทานนางหมกเลย
เหลือบ่อนพี่น้อง <laughs> มาเกือบผู้คน
ก่อนจะกินเห็นอยู่ผมก็
เห็นส่งแดงย่างไป ย่างเบิดได้บ่อนสะคอนวอนหวาน
ยังเบิดสุกคน
ที่ว่าเลยแต่บ่อน
เหลือแต่บ่อนมันมากินแกงหน่อไม้
ตอนแก้ทำไมเห็นอันเสือขาวเสียงแดงย่างไก่
คนไปเนี่ยบอก
ถ้าว่าเราขึ้นเฮียลุงเลินโมเมนต์เต
บ่ได้
น้ำดังนะ เขาไม่มันจะอุ่นจะอุ่นเนาะ
เหนียวดิ
เขาไม่เนี่ยหนึ่งหนึ่งตัวเช้าแรกก็แรงรถมันจะอุ่นตัวแรงกินก็ได้ป่ะ
เขาคือกันนี่ตอนเช้าแล้วตอนแรก
พกไว้
ต้องพ่อมาคืนมันได้แข็งไปเลย
เหนียว
เขา
ว่าลมพัดมันก็ได้เนาะ
อันนั้นมันก็ได้ คนหนึ่งจะเศร้าอ่ะ
พอพอยังข้ามมืออย่างอันอุ่นพอกับผมมาก อันนี้มันขึ้น มาไว้แล้วก็ บนหนึ่งก็คือจะมากินอยู่ ไปเมื่อไรมาจากหนึ่ง ลุงจะมาหนึ่งก็บนหนึ่งก็มากินอยู่
ยังเนื้อคำมืดมูจะกินจะแค่อยู่ ตัวนี้ไปทานของเขาเนาะ
น้องเปิดแล้ว
หน้าเขากินอยู่เขาก็ลวกเขาเลย
กัดที่สิแกงบ่ได้เหนียว
มันมีแต่อุ่นกับอุ่น มากก็มาหลาย
มันบุญเนาะ
มาลายมันจับกัดบ่ได้แล้วมันคนหลายเนาะ
คนหลาย
คนเรื่องมือกับบ่อี้ค่ะ
น้ำมือบ่อี
ไปสิกาถือ
กาบ่ถือที่
คนไปคนมา
เมื่อคืน
มาเด้อมาเด้อ
มันจะคือสองคน
เจอไม้เอาเนาะ
มา
ผักแห้ผักแห้งผักไปใส่ ไปใส่
ทางเมื่อดองมืออื่น
อื่นลองไป
ดองไปอีก
มือ เรื่องไปมาไปมืออื่น
ดองไผ่
เอาสิไป
โอ้จะไปเฮิงแท้
ไปสารวันอีกมืออื่นอีบุญอีกเลย
ไปหาดองบ่
ยังมีดองอยู่พุ่นบ่เจ้านะ
บุญนั่นนะบ่
แจกคนเฒ่าบักล้าน
เขาก็ไทยเขาก็
ไปล่างเสียมาลำซิ่ง
เบิ่งที่แกงหน่อไม้ข้าวเที่ยงซุมแซวโอเคพี่น้องสิได้ขออนุญาตลา
เขาก็เฮ็ดคลิปคือกัน
หัว
ก่อนเนาะ ขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจไปแล้วสบายดี
เมียมันก็หัว สบายเลย
สบายดี
เอาโทษมาบัดนี้
แล้วเอากันบัดนี้
ง่ายมองง่ายบ่
บัดกี้ก็